และต่อไปนะคะ ชาวลัคนาราศีสุดท้ายนะคะ ที่มีโอกาสรวยจากการที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศค่ะ นั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ บอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีราหูเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ มาปีครึ่งนะคะ ตั้งแต่ปี 2565 นะคะ จนถึงปี 2566 เพิ่งย้ายออกไปประมาณ พฤศจิกายนปี 2566 นั่นเองนะคะ ปลายปีที่แล้วนะคะ ทำให้เรื่องการเงินนะคะ เจอราหูค้นทรัพย์นะคะ นอกจากจะเจอราหูค้นทรัพย์แล้วยังเจอดาวมฤตยูด้วยนะคะ ตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนาลาหิลีนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยยังอยู่ในเรือนราศีเมษคือเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ และเขากำลังจะย้ายออกนะคะ ในวันที่ 1 มิถุนายนปี 2567 ในเดือนหน้านั่นเองนะคะ ที่ดาวมฤตยูจะย้ายออกไปอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะคะ ตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนาลาหิลีนั่นเอง ไม่เหมือนตามปฏิทินทั่วไปนะคะ ที่เป็นสุริยญาตินะคะ ดังนั้นนะคะการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในปี 2566 เนี่ยเรียกว่าเกือบล้มละลายกันเลยทีเดียวนะคะ เจอทั้งมฤตยู เจอทั้งดาวราหูนะคะที่เข้ามาอยู่ในเรือนการเงินนะคะ แม้ว่าจะมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้ามาให้ผลดีในเรื่องการเงินบ้าง แต่ก็ไม่ทันนะคะ หมุนเงินไม่ทันจริงๆ แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็เคลียร์แล้ว เหลือแต่แค่มฤตยูอย่างเดียวที่รอย้ายเดือนหน้านะคะ และในช่วงจังหวะ 3 เดือนนี้นะคะ ก็คือพฤษภามิถุนากรกฎานะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากๆในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาถึงกรกฎานะคะมีโอกาสที่ดีมากๆ เพราะเนื่องจากว่าดาวอังคารนะคะคือดาวเจ้าเรือนการเงินของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยมีการเดินเสิร์ชนะคะเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะคะทำให้เรื่องการเงินเนี่ยมีความโชคดีนะคะได้เงินมาง่ายๆ ได้เงินมาแบบรวดเร็ว ได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เงินแบบเป็นก้อนใหญ่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าดาวอังคารเนี้ยกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนราศีเมษนะคะ และทำให้ดาวการเงินของคุณได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทำให้คนลัคนาราศีมีนนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะได้เงินมาแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าการเงินเดินหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ เป็นโอกาสที่ดีที่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะจะมีโอกาสรวยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หากชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ทำงานการต่างประเทศ หรือการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือมีความสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ จะทำให้คุณนะคะหาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำค่ะ ในช่วงระยะเวลา 3 เดือนนี้เลยนะคะ จะเป็นจุดบ่อเกิดที่ทำให้คุณเรื่องการเงินกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมว่าชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มีดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นดาวเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ ก็คือดาวอังคารนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคนลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีโอกาสที่ มีความเกี่ยวข้องในเรื่องการหาเงินหาทรัพย์ เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ แต่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ การหาเงินของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอาจจะเป็นอยู่ในจุดที่มีเงินมาแล้วก็หมุนออกไป เก็บเงินไม่อยู่นะคะ แล้วก็ได้เงินมาแบบไม่ได้เป็นหลักก้อนแบบก้อนใหญ่นะคะ เพราะว่ามีดาวมฤตยูนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนการเงิน บางเดือนคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ แต่ว่าคุณก็จะถูกจับจ่ายใช้สอยออกไปก้อนใหญ่เหมือนกันทำให้คุณเก็บเงินไม่ได้นะคะ เพราะมีดาวมฤตยูเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณนั่นเองนะคะ แต่หลังจาก 1 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ดาวมฤตยูนี้นะคะกำลังจะย้ายออกนะคะ จากเรือนการเงินของคนลัคนาราศีมีนทำให้เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น เก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ และพอดาวประกอบกับดาวอังคารนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนราศีเมษเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีทำให้คุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องการเงินนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะ จะทำให้คุณนะคะมีโอกาสรวยมีช่องทางดีๆ หากชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะคะ มีโอกาสติดต่อเจรจาสื่อสารกับคนจำนวนมาก มีลูกค้า จำนวนมากที่คุณจะต้องเจรจาติดต่อด้วยนะคะ จะเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะช่วยคุณในเรื่องการหาเงินหาทรัพย์มากๆนะคะ ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยในการที่จะต้องพบหน้าผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ ติดต่อเจรจาสื่อสารกับคนเยอะแยะไปหมดเลยในการทำงานของคุณ แต่มันจะนำพาความร่ำรวยมาให้คุณนะคะ จะนำพาจุดเริ่มต้นโอกาสดีๆ ในเรื่องการทำเงินทำให้คุณมีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ในช่วง 3 เดือนนี้ค่ะ